วันนี้เรามาหาพื้นที่รวมกันดีกว่าว่า เวลาการหาพื้นที่เป็นรูปร่างต่างๆเนี่ยเราจะมีวิธีการคิดยังไง ทีนี้มาดูตัวแรกก่อนนี่เป็นแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป .4 เนาะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก ละทีนี้เรามาคิดแต่ละข้อกันทีนี้จากที่หนูเรียนมาจากที่โรงเรียนเนี่ย คุณครูบอกว่ามันมีอยู่2วิธีนะก็คือจะหาวิธี การคำนวณโดยหาพื้นที่แต่ละชิ้น แล้วเอามารวมกัน
กับ
กับ
หาทั้งหมดแล้วเอาลบออก
หาพื้นที่ทั้งหมดแล้วลบส่วนที่เราไม่เอาออกไปทีนี้จากรูปนี้คุณแม่ขอสอนโดยวิธีการหาพื้นที่ทั้งหมดเติมให้มันเต็มเป็นพื้นที่ใหญ่แล้วลบส่วนขาวๆที่เราไม่เอาออกไปโอเคไหม เอาละทีนี้ รูปนี้มี I P S T รูปแรกก่อนตัว I ตัว I หาได้เลยไหมคะตัว I เป็นรู
หาได้เลยค่ะ
ปสี่เหลี่ยมผืนผ้า พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสูตรว่าไงคะ
กว้างคูณยาวค่ะ
กว้างคูณยาวค่ะรูปที่1กว้างเป็นเท่าไหร่ลูก
กว้างเป็น5ค่ะ
กว้างก็คือด้านที่สั้นยาวก็คือด้านที่ยาวกว้างคูณยาวกว้างเป็นเท่าไหร่
กว้างคือ1ค่ะ
กว้างคือ1ค่ะยาวเป็นเท่าไหร่คะ
5ค่ะ
5ค่ะคูณเลย
ได้5ค่ะ
เขียนพื้นที่ไว้ ก่อน เขียนไว้ที่นี่ก็ได้ค่ะ ที่1มีพื้นที่เป็น5พื้นที่ตัว I เป็น5ทีนี้รูปที่2ค่ะตัว P ถ้าเราบอกว่าเราจะใช้หลักการหาภาพใหญ่ทั้งหมดแล้วหักลบพื้นที่ส่วนที่เราไม่เอาดังนั้นเวลาที่เราจะคำนวณเราก็ต้องสร้างภาพใหญ่ขึ้นมาก่อน ถูกไหม
ค่ะ
สร้างภาพใหญ่ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก นี่นะคือสิ่งที่คุณแม่ลากเพิ่มขึ้นมา ได้รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากพื้นที่สี่เหลี่ยมมุมฉากโจทย์สูตรคือ
สี่เหลี่ยมมุมฉากก็ คือ
กว้าง
กว้างคูณยาว
เรามาหากว้างค่ะกว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่
กว้าง3ค่ะโจทย์เขาให้มาอยู่แล้วค่ะ
กว้าง 3 โอเคค่ะกว้าง3โจทย์กำหนดเขียนไว้เลยค่ะจากสูตรกว้างคูณยาวลูก เวลาที่เรากำลังจะหาพื้นที่นะเราเขียนสูตรไว้ก่อนเลยกว้างคูณยาว โอเค กว้างคูณยาวเท่ากับ กว้างหาให้ได้ เป็นเลข
3ค่ะ
3เขียนลงไปเลยจ้ะ คูณยาว
ยาวค่ะเขามีบอก ตัว i ไว้ค่ะว่า
โอเค แสดงว่าด้านนี้เท่า
5 มันเท่ากันก็เลยเป็น5 ค่ะ
ถูกต้องลูก คูณเลย
3 คูณ5เท่ากับ15ค่ะ
โอเคตัว P ใหญ่ไม่ใช่ P ใหญ่สี่เหลี่ยมใหญ่ตัวนี้ได้15เก็บไว้ในใจก่อนไปคำนวณต่อไปพื้นที่เล็กๆ2ชิ้นนี้เอาชิ้นเล็กก่อน ชิ้นเล็กเหมือนเดิมค่ะกว้างคูณ
ยาว
ยาวเขียนไว้เลยลูกแล้วก็หากว้างหายาวไปแทนกว้างคือ สังเกตไหม เขามีขีด เท่ากันเลย แสดงว่าด้านทั้ง4ด้านนี้ยาวเท่ากัน 1ขีด
เป็นจัตุรัส
เป็นจัตุรัสค่ะ สูตรก็คือด้านคูณด้าน ก็คือกว้างคูณยาวนั่นแหละ มันเท่ากัน
แล้วตรงนี้เขาเป็นเลข1
โอเค
แสดงว่าเป็น1
โจทย์ตรง ถูกต้องค่ะ โจทย์ตรงนี้ข้อที่ตัว i เนี่ยเขาให้มา1ขีด เป็น1เซนติเมตร ดังนั้นมาดูรูปนี้ รูปนี้1ขีดก็ต้องเป็น1เซนติเมตรเช่นเดียวกัน โอเค ใส่เข้าไปเลย เท่ากับ1อ่ะ เก็บไว้อีก รูปต่อไปค่ะ รูปสี่เหลี่ยม อีกรูปหนึ่งที่เราไม่อยากได้ คำนวณออกมาเลย
เหมือนจะเป็นจัตุรัสค่ะ
จัตุรัสเหมือนกัน เพราะว่าเขากำหนดให้ด้านนี้เป็น2ขีด ด้านนี้ก็เป็น
2 ตรงนี้ก็เป็น2ขีดค่ะ
2 ขีดค่ะ หน้านี้โจทย์กำหนดเป็น
เป็น2 คูณ 2
2 ด้านนี้ก็ต้องเป็น2เอาละ ทีนี้เราได้ตัวเลข3ตัวแล้ว เราจะมาหาตัว P ที่เป็นตัวเข้มๆสีส้ม ก็จะได้เท่ากับ สิ่งที่เราอยากได้
ก็คือนะคะ
ทั้งหมด
เราต้องเอา ทั้งหมดนะคะ ไปลบกับส่วนที่เราไม่อยากได้ค่ะ
โอเค คือ
ก็คือ1กับ4เราไม่อยากได้นะคะ เอามาลบกับ15
จ้ะ15เป็นตัวตั้งเลยลูก15ลบ
15ลบ1ได้14 14ลบ4ได้10ค่ะ
โอเคค่ะ ตัว P มีพื้นที่เป็น
10ค่ะ
ค่ะ
อันนี้มันกดแบบ
เขียนเอาไว้เลย เอาละมาต่อตัวที่3 ตัว S ลูก หลักการเดิม หาพื้นที่
หาพื้นที่ทั้งหมดนะคะ
ใหญ่ ทั้งหมดค่ะ
แล้วก็เอาตรงนี้ไปลบค่ะ
โอเคค่ะ อ่ะ ทีนี้ถ้ารู้วิธีการคิดแล้วเริ่มเลย อ่ะ อันดับแรกเจอรูปก็ทำอะไรต่อรูปให้เต็ม
เราจะหาด้านก่อนนะคะ
โอเคค่ะ
ด้านนี้มี3ขีดเหมือนอันนี้แสดงว่าเป็น3นะคะ
ค่ะ
ด้านนี้ก็มี3ขีดเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ด้านนี้มี2ขีดเหมือนอันนี้ค่ะ
อือฮึ
อันนี้มี3นะคะ อันนี้มี1ขีด
อือฮึ
อันนี้มี2
ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้3ใช่ไหม ก็จะเหลือจุดนี้
ตรงนี้ 1
ตรงนี้จุดจุดจุดตรงนี้ ตรงนี้ยาวเท่าไหร่
ตรงนี้1 นะ
1 เขียนเลย มันก็ชิ้นนี้ก็จะกลายเป็น 3 1 แล้วก็1
ทั้งหมดก็จะเป็น5 นะคะ
ถูกต้องจ้ะ หรือเราดูจากตรงนี้ใช่ไหม ตัว I สูง 5 ตัว
ใช่ค่ะ
S ก็สูง 5 เช่นเดียวกัน เริ่มเลย พื้นที่ ชิ้นที่1คือพื้นที่ใหญ่ สี่เหลี่ยมใหญ่ เขียนไว้ก็ได้ค่ะ เท่ากับ ถ้าเราจะเขียนเป็นสัญลักษณ์นะ สี่เหลี่ยมแบบนี้ สี่เหลี่ยมใหญ่เท่ากับกว้างคูณยาว
เขียนตัวย่อนะคะ
เราจะได้รู้วิธีเขียนตัวย่อได้ค่ะ แล้วก็คุณแม่ขอเป็นบรรทัดที่2นะ
ค่ะ
แล้วหนูมาเติมกว้าง
กว้างคูณยาวนะคะ กว้างเท่ากับ3ยาวเท่ากับ5นะคะ ก็คือ3คูณ5เท่ากับ15นะคะ ก็คือพื้นที่ทั้งหมดอะ15นะคะ ทีนี้เราจะมาหาตัวนี้เอาออกกันนะคะ
โอเคค่ะ สี่เหลี่ยมเล็ก รูปที่1
สี่เหลี่ยมเล็กก็คือ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ใช้กว้างคูณยาวนะคะ
เวลาเราเขียนวิธีคิดก็สี่เหลี่ยม อาจจะชิ้นเล็กที่1รอ1รอลิงแล้วก็เลข1เห็นไหมใช้ตัวย่อยแหละ <laughs> เท่ากับกว้างคูณยาวเหมือนเดิมลูกพยายามเขียนสูตรกำกับ เราจะได้รู้ว่ากว้างเราเป็นอะไรยาวเราเป็นอะไร
เท่ากับ กว้างเท่ากับ1นะคะ
ใช่ค่ะ
คูณยาวเท่ากับ2ค่ะ เท่ากับ1คูณ2ได้2ค่ะ
ค่ะ โอเค ต่อไปค่ะ สี่เหลี่ยมเล็กชิ้นที่2
2เท่ากับนะคะ
กว้างคูณยาวเหมือนกัน
กว้างคูณยาว อันนี้ก็1 นะคะ
อือฮึ
คูณ2นะคะ เท่ากับ2ค่ะ
ค่ะ
ก็
ดังนั้น
เอา ดังนั้น
เขียนอีกด้านหนึ่งเลย ดังนั้น เดี๋ยวคุณแม่จะให้โชว์ดูที่TungAoeyเขาทดไว้ นี่ โอเค
ดังนั้นเอา15คือตัว ดังนั้น15คือ ตัวทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ คือตัวทั้งหมดเอามาลบ2ก็คือ15ลบ2ลบ2นะคะ เท่ากับ15ลบ2ได้13 13ลบ2ได้11ค่ะ พื้นที่ตัว S นะคะ เท่ากับ11ค่ะ
เขียนไว้ข้างบนเลยค่ะ โน้ตไว้ ว่าคำตอบที่เราได้คือ 11 ระวังงงกับตัวเลขที่เราเขียนไว้ในโจทย์อีกทีนะคะ ก็เป็นวงไว้
เขียนไว้เล็กๆ
เพื่อความมั่นใจว่าเราจะไม่งงกับตัวเลขที่เราเขียนหรือทด หรือมีวิธีการลบอีกอย่างหนึ่งนะลูกนะ ก็คือว่าเรารู้แล้วว่าพื้นที่ใหญ่เนี่ยเป็น 15 ใช่ไหมลูก
ค่ะ
2 ชิ้นนี้เราไม่เอา 2 ชิ้นเนี้ยเอามารวมเลขกันก่อนก็ได้ลูก
แล้วก็ค่อยลบทีเดียว
ใช่ 2 กับ 2 บวกกันก็เป็น
4
4 เอา 4 ไปหักออกจาก
5 ก็คือ 11
15 ก็เป็น 15 ลบ 4
ก็คือ11
ถูกเท่ากันไม่ว่าเราจะคิดแบบ
ต่อไปตัว T นะคะ
ทำ ค่ะ
คราวนี้เราจะใช้แบบหาพื้นที่ไปเลยค่ะ
ได้ ก็คือทำเป็นชิ้นเล็กๆ ถูกไหม ทำเป็นชิ้นย่อย อะไรค่ะลองวาดรูปแล้วก็ลองเช็คดู
อันนี้มี3ขีดนะคะก็เหมือน3ขีดนะคะ ก็คือ3อันนี้1ขีดก็คือ1ค่ะ1ขีดก็คือ1 1อันนี้1ขีดก็คือ1นะคะ อันนี้คือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะสูตรก็คือกว้างคูณยาวนะคะ เท่ากับเอา กว้างก็คือ1ไปคูณกับ3นะคะก็คือ1คูณ3เท่ากับ3ค่ะ เราหาชิ้นนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาหาชิ้นนี้กันนะคะ ก็สูตรก็คือ กว้างคูณยาวเหมือนเดิมค่ะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เท่ากับกว้างคือ1ค่ะคูณ4นะคะ เท่ากับ4ค่ะ แล้วเอา2อันนี้นะคะมาบวกกันค่ะ ก็คือ3บวก4เท่ากับ7ค่ะ ก็คือตัวทีนะคะ มีพื้นที่7ค่ะ
โอเคแต่โจทย์ข้อนี้ถามอะไรนะคะ
แสดง วิธีหาพื้นที่รวมทั้งหมดของรูปที่กำหนดค่ะ
แสดงว่าโจทย์อยากได้ทั้งหมดเลย
ก็คือเราจะเอาทุกตัวอักษรนะคะมาบวกกันเลยนะคะ
ค่ะตัวที่หนึ่ง
เอาผลลัพธ์นะคะ ก็คือ ตัวที่1คือ5นะคะตัวที่2คือ10ตัวที่3ก็คือ11ตัวที่4ก็คือ7นะคะ
ค่ะ
เท่ากับ5บวก10ได้15 15บวก11ได้
ทดได้ค่ะ
15บวก11ได้5บวก1ได้6 1บวก1ได้2นะคะ แล้ว26บวก7นะคะ6บวก7ได้13นะคะ2บวก1ได้3ค่ะ <coughs> เท่ากับ33นะคะ
ค่ะหรือวิธีการบวก นะคะอีกแบบหนึ่งก็คือการพยายามหาคู่ที่บวกเลขกันง่ายใช่ไหมเมื่อกี้หนูเริ่มที่5บวก10ใช่ไหมคะหนูจะเอา5บวก10บวกกันก่อนก็ได้ก็เป็นเท่าไหร่ลูก15ถูกไหม
15ค่ะ
แล้วก็เอาคู่นี้รวมกันหนูก็รวมบวกกันในใจได้ใช่ป่ะ11บวก7เป็น
18
18
เอาสองตัวนี้มาบวกกันนะคะ ก็คือ5บวก8ได้13นะคะ1บวก1บวก1เท่ากับ3นะคะ ก็ได้ผลลัพธ์เหมือนกันค่ะ
โอเคค่ะ ก็คือการบวกเลขเยอะๆ เราก็อาจจะพยายามที่จะหาคู่ที่มันบวกเลขกันได้ง่ายขึ้น แล้วก็เอามารวมกันทีเดียว
ทั้งรูปทั้งหมดนี้นะคะ เท่ากับ33ค่ะ
รู้ไหมว่าการหาพื้นที่เนี่ยมีหน่วยเป็นอะไรลูก
การหาตารางเซนติเมตรค่ะ
ใช่ ก็แล้วแต่ว่าโจทย์ให้หน่วยมาเป็นอะไรใช่ไหม
ตารางเซนติเมตร ตารางเมตร ตารางวา
ใช่ สิ่งที่สังเกตคือหน่วยที่เขาให้มาข้อนี้เป็นอะไรคะ
เป็นเซนติเมตรค่ะ
ถ้าเราหาพื้นที่รวมทั้งหมด ดังนั้นหน่วยของเราต้องเป็น
ตารางเซนติเมตรค่ะ
ถูกต้องจ้าอ่ะถ้างั้นอันนี้ก็คือจบข้อนี้เนาะ เป็นวิธีการหาพื้นที่รวมทั้งหมด
ตอนตอบก็ต้องเขียนว่า13 ตารางเซนติเมตรนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย